ครับ สวัสดีครับ FC แฟนคลับทางช่องนรินทร์ตามฝันครับผม ตอนนี้นรินทร์ตามฝันก็มาติดตามเลขของท้าวเวสสุวรรณนะครับผม งานบวงสรวงที่วัดอูนะครับผม ชลบุรีนะครับ มื้อนี้ก็เป็นฤกษ์ดีนะครับ ยามดีนะครับ ที่ชาวบ้านกับพากันมาเฮ็ดโรงทานนะครับผม เพราะว่าเป็นงานบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณนะครับ สององค์ที่ชาวบ้านเขาได้อัญเชิญมาอยู่ที่วัดนะครับผม นรินทร์เลยออกมาติดตามตัวเลขแนวทางของธูปงานบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณนะครับผม เดี๋ยวนรินทร์จะถ่ายภาพไปเบิ่งนะครับผม ชาวบ้านก็มาถ่ารอรับโรงทานกันนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งข้างหน้ากันนะครับผม ครับผม นี่ข้างหน้านะครับผม กำลังสิเริ่มพิธีบวงสรวงแล้วครับผม ก็เวลาเที่ยงตรงนะครับผม ที่เพิ่นประกาศไว้นะครับ เที่ยงตรงก็สิได้บวงสรวงกันอัญเชิญท้าวเวสสุวรรณมาประทับที่วัดนะครับผม สององค์นะครับ ก็มีองค์สีดำแล้วก็สีน้ำเงินนะครับผม สององค์มื้อนี้ที่นรินทร์ตามฝันได้ถ่ายให้เบิ่งแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ถ่ายอยู่ข้างหน้าที่จะบวงสรวงนะครับผม เดี๋ยวนรินทร์ตามฝันก็ถ่ายไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งตัวเลขธูปนะครับผม ที่ชาวบ้านที่ศรัทธาได้จุดไว้นะครับ ก่อนสิมาทำพิธีบวงสรวงนะครับผม เดี๋ยวนรินทร์ตามฝันสิพาเข้าไปเบิ่งตัวเลขจะมีตัวใดแน่นะครับผม ที่ชาวบ้านได้จุดขอพรไว้นะครับ ตอนเช้านะครับผม นรินทร์ตามฝันก็มาพอดีนะครับผม มาตามแนวทางให้ FC พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันมื้อนี้ เลขธูปท้าวเวสสุวรรณนะครับผม จะมีตัวใดแน่ เดี๋ยวนรินทร์ตามฝันจิค่อยๆถ่ายไปให้เบิ่งนะครับผม เลขธูปที่ชาวบ้านจุดไว้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับผม ตอนนี้ก็คนหลายนะครับผม คนหลาย ประชาชนก็หลายนะครับ มารอคอยการบวงสรวงอัญเชิญท้าวเวสสุวรรณมาอยู่ที่วัดนะครับผม เราก็เบิ่งบรรยากาศนะครับผม เบิ่งไปเรื่อยๆ นรินทร์ตามฝันก็จะถ่ายให้เบิ่งไปนะครับ ความสวยงามหรือความศักดิ์สิทธิ์ศรัทธาของชาวบ้านนะครับผม ที่ศรัทธาท้าวเวสสุวรรณนะครับ ทำพิธีบวงสรวงในมื้อนี้นะครับผม วันเสาร์ วันที่ 24 กรกฎาคม 2566 นะครับผม ครับเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งกัน ท้าวเวสสุวรรณกันใกล้ๆนะครับตามด้วยตัวเลขนะครับผม FC ท่านใดเขาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นรินทร์ตามฝันครับผม เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปของนรินทร์ตามฝันที่ลงคลิปหลายๆคลิปนะครับผม ให้เบิ่ง FC ก็ย้อนไปเบิ่งได้ตาม คลิปที่นรินทร์ลงให้เป็นแนวทางเป็นตัวเลขนะครับผมตอนนี้เขามาเบิ่งกันตัวเลขธูป ที่ชาวบ้านนะครับผมที่ศรัทธา ท้าวเวสสุวรรณได้จุดตอนเช้านะครับผม เดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวเลขกัน ตอนนี้อากาศก็ร้อนนะครับผมขึ้นมาทั้งตำหนักทั้ง ร้อนนะครับผม ครับ องค์สีดำกับองค์สีน้ำเงินนะครับผม ที่ชาวบ้านอ่อนเซินมาอยู่วัดอูตะเภานะครับผม ครับ มาเบิ่งตัวเลขกันเลยนะครับผม มีตัวใดแน่นะครับผมนรินทร์ตามฝันก็ฮ้อนนะครับบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง นิ่งๆให้เบิ่งโดนๆนะครับผม ถ่ายผ่านๆนะครับผม642นะครับผม ธูปอันนี้ชัดแจ๋วนะครับ246ครับผมเลขกลับกันนะครับผม3ตัวคือกันเป๊ะเลยนะครับผม372นะครับผม ครับ246 642เลขถูกไข่กันนะครับผมแค่สลับกันนิดหน่อยนะครับ สลับตัวเลขกัน942นะครับผม อันนี้เห็นบ่ชัด2ตัว92นะ93นะครับผม เดี๋ยวเขามาเบิ่งกันอีก49 453ครับผม197นะครับ อันนี้เป็นเลขธูป ที่ประชาชนนะครับที่ศรัทธาท้าวเวสสุวรรณได้จุดไว้ตอนเช้านะครับผมนรินทร์ตามฝันก็เลยมาถ่ายลงให้นะครับผมมักตัวใดชอบตัวใด ก็เบิ่งไว้นะครับผมหาจับจองไว้นะครับลอตเตอรี่ ตัวนี้ก็343นะครับผม852ครับผม ครับให้เบิ่งกันไกลๆเลยครับผม852 343ครับผม เดี๋ยวเราก็มาเบิ่งอีกนะครับผม นรินทร์เขามาถ่ายข้างหน้าก็คับแคบนะครับ ที่เพราะว่าเป็น ที่จะบวงสรวงแล้วนะครับผม ข้าวของก็หลายนะครับเคียง บวงสรวงก็ตั้งอยู่ข้างหน้านะครับผม ว่าจะขึ้น มาถ่ายตัวเลขลงตัวเลขให้ FC ได้เบิ่งได้นี่ก็ ครับเบิ่ง แออัดนะครับผมมีแต่ของว่างนะครับของบวงสรวงว่างอยู่ข้างหน้าก็เลยบ่ได้ถ่ายโดนนะครับ ประกอบด้วย อากาศก็ร้อนนะครับผมต้องถอดรองเท้าขึ้นไปถ่ายให้เบิ่งนะครับผม ก็ตามที่นรินทร์บอกครับผมตัวเลขแนวทางเลขธูปนะครับ มักกะหาจับจองไว้ลอตเตอรี่ถ้าบ่มักกะผ่านนะครับผม ก็มาถ่าย มื้อบวงสรวง ท้าวเวสสุวรรณพอดีนะครับผม องค์สีดำกับสีน้ำเงินนะครับผม ที่ปิดตาไว้อยู่นะครับตอนนี้ แต่องค์อยู่กลางนี่ก็อยู่นานแล้วนะครับองค์แรกนะครับผม ก็เลยอัญเชิญมาอีก2องค์เคียงข้างกันเป็น3องค์นะครับผม ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของนรินทร์ตามฝันนะครับผม ที่มาถ่ายทำลง YouTube ให้ FC ได้เบิ่งกันมื้อนี้ก็เป็นมื้อบวงสรวงพอดีนะครับผม ครับ เคียงบวงสรวงก็สวยงามนะครับจัด เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยนะครับผมสีสดใสนะครับผม อยู่ที่วัดอู่ตะเภานะครับผมชลบุรีนะครับผม FC ที่อยากฮู้ อยากถามว่าอยู่ไสครับวัดนี้คืองามแท้บวงสรวงอยู่ไสนะครับสิได้มากราบไหว้ ขอโชคขอพร มาได้เลยนะครับผม วัดอู่ตะเภานะครับผมที่ชลบุรีนะครับผม แถวแถวอมตะนครนะครับผม ครับสวยนะครับผม ท้าวเวสสุวรรณ3องค์แล้วนะครับผมอัญเชิญเข้ามาอยู่นับกันนะครับผมแต่ก่อนมีองค์เดียวนะครับ ตอนนี้ก็ให้ อัญเชิญมาแล้ว2องค์องค์สีน้ำเงินกับสีดำครับผม ครับ มาเบิ่ง พิธีงานบวงสรวงกันครับผม จัดธูปเทียนดอกไม้นะครับผม สวยงามนะครับผม ถ้า FC เบิ่งตัวเลขที่นรินทร์บอกไปแล้วเลขธูปนะครับผมอาจที่ฟังบ่ทันเบิ่งบ่ทันก็ย้อนกลับเบิ่งในคลิปนี้ก็ได้นะครับผมย้อนกลับไปเบิ่งอีกเที่ยนะครับ ค่อยๆเบิ่งนะครับผมมักตัวใดชอบตัวใด ก็หาจับจองไว้ซื้อไว้นะครับผมนรินทร์ตามฝันก็บ่ได้เข้าขึ้นไปไทยให้เบิ่งอีกแล้วนะครับผมเพราะว่าคนมันหลายนะครับเกรงใจ ประชาชนที่นั่งอยู่ข้างๆนะครับผม เดี๋ยวจะหาว่าขึ้นไปมั่วงานของงานบวงสรวงในวัดนะครับผมก็เลยถ่ายให้เบิ่งได้แค่นั้นนะครับผม ครับตามนี้เลยนะครับผมย้อนเบิ่งได้นะครับมักตัวใดชอบตัวใดนะครับผม ที่แน่ๆที่เห็นนะครับผม มีตัวใดนะครับผมก็624 426นะครับผม ที่ว่าเห็นชัดๆแล้วก็ตัวเลขตรงกันนะครับผม บรรยากาศนะครับผม ตอนนี้ยังว่าท่านละเริ่มบวงสรวงนะครับอีกสักน้อย